ฟ้าทะลายโจรกินอย่างไรให้ปลอดภัยและได้ผลในการรักษาการติดเชื้อโควิดได้จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ติดตามคลิปนี้นะคะ ค่ะเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะทุกคุณผู้ชมค่ะ มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มวันละเป็นหมื่นรายนะคะคุณผู้ชม ตายวันเป็นร้อยนะคะ เป็นพันนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นเราจะมีวิธีการทำอย่างไรที่จะป้องกันตัวเองจากโรคร้ายนี้ได้นะคะ เมื่อไหร่เราถึงจะควรทานฟ้าทะลายโจรนะคะ ให้หมั่นสังเกตดูอาการนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอาการดังต่อไปนี้นะคะ เราควรทานฟ้าทะลายโจรค่ะ ข้อ1นะคะอ่อนเพลียนะคะ ข้อ2ไอเจ็บคอนะคะ ข้อ3ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ ข้อ4นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ปวดหัวค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ อาการติดเชื้อโควิดนะคะ บางท่านไม่มีอาการมีไข้เลยทำให้ไม่แน่ใจว่าตัวเองป่วยเนื่องจากว่าไม่มีอาการไข้นะคะ ดังนั้นแค่4อาการที่ป้าดาวแจ้งไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น รักษาเลยนะคะ อย่ารอค่ะคุณผู้ชม อย่ารอจนกว่าอาการจะหนักนะคะ จะต้องรีบติดต่อแพทย์นะคะ รีบติดต่อโรงพยาบาล แต่อย่างที่ทราบนะคะ เตียงเต็ม ห้องฉุกเฉินเต็ม โรงพยาบาลเต็ม เต็มจนล้นนะคะ จนไม่มีที่จะให้ผู้ป่วยรายใหม่เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองหาแนวทางในการรักษาอื่นนะคะ อย่าลืมว่าถ้ามีอาการเริ่มเป็นดังที่ป้าดาวแจ้งมาแล้วนะคะ ไม่ต้องรอผลตรวจนะคะ รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้รอตรวจก็ใช้เวลาเกิน4วันนะคะ รอโรงพยาบาลรอเตียงก็ต้องเกิน4วันนะคะ ถ้าใน4วันไม่รีบรักษานะคะ โอกาสที่เชื้อโควิดจะลงปอดเป็นไปได้สูงมาก แล้วถึงเวลานั้นนะคะ จะไม่มียาใดๆรักษานอกจากจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นนะคะ ทานกันไว้ก่อนเลยนะคะ ฟ้าทะลายโจรจะมีผลในการรักษา ใน4วันแรกมาดูกันว่าวิธีการทานฟ้าทะลายโจรให้ถูกต้องและให้ได้ผลนั้น ต้องทานอย่างไรค่ะคุณผู้ชมค่ะป้าดาวอ้างอิงตาม ท่านอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะคะ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิต ฟ้าทะลายโจรนะคะที่ให้ผลดีที่สุดนะคะ ก็คือ ผงฟ้าทะลายโจรแบบหยาบนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นประกอบไปด้วยทั้งส่วนต้นส่วนใบส่วนดอกนะคะ แล้วบางสูตรบางบริษัทนะคะ ก็จะเอาเฉพาะใบนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายถึงว่านำไปสกัดนะคะ แต่ว่านำไปบดเป็นผงหยาบแล้วก็นำมาใช้รักษา ถือว่า เป็นสูตรที่ ได้ผลดีที่สุดค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าจะมีสารนอกจากแอนโดรกาโฟไลท์นะคะ ก็ยังมีสาร AP3 ซึ่งมีประสิทธิภาพในการรักษา ในการฆ่าเชื้อโควิดได้จริงค่ะคุณผู้ชม ขนาด 500 มิลลิกรัมนะคะคุณผู้ชม ให้ทานนะคะครั้งละ3แคปซูลนะคะ4เวลานะคะก็คือเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน ขนาดบรรจุ400มิลลิกรัมนะคะต่อแคปซูลนะคะให้เพิ่มเป็น4แคปซูลนะคะ4เวลาเป็น350มิลลิกรัมนะคะ ก็ให้ใช้5แคปซูล4เวลาเหมือนกันนะคะแล้ว ถ้าเป็นเล็กสุดนะคะขนาดเล็ก250มิลลิกรัมนะคะ ก็ให้ทานครั้งละ6แคปซูลนะคะ4เวลาเหมือนกันนะคะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ท่านก็ได้พูดไว้ว่า ถ้าอาจารย์ปันหมายถึงถ้าอาจารย์ปานเทพนะคะท่านก็บอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าทานไปแล้วนะคะ1วันครึ่ง อาการไข้ไม่ลดนะคะจะต้อง เพิ่มปริมาณนะคะ อีก1เท่าตัวนะคะ อย่างเช่นเอาขนาด500มิลลิกรัมนะคะทานอยู่3แคปซูลนะคะ ก็ให้ปรับเป็น6แคปซูลนะคะคุณผู้ชม6แคปซูล4เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ เริ่มนับใหม่เลยนะคะเป็นวันที่1นะคะ400มิลลิกรัมนะคะ จาก4แคปซูลก็ให้ปรับเป็น8แคปซูลนะคะ แต่ระยะเวลา4เวลาเหมือนกัน4ครั้งเหมือนกันคือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ4ครั้งนะคะ แล้ว ให้เริ่มนับเป็นวันที่1ใหม่นะคะทานต่อไป5วันนะคะ ถ้าวันที่4ยังไม่ดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม ก็แสดงว่า เชื้อเริ่มลงปอดแล้วนะคะอันนี้ แสดงว่าฟ้าทะลายโจร ใช้ไม่ได้ผลนะคะจะต้องรีบเรียก โรงพยาบาลนะคะแล้วถ้าเป็นเด็กค่ะคุณผู้ชม ถ้าเป็นเด็กนะคะ ให้พระจะดูตามอายุบางทีเด็กก็ตัวโตนะคะบางทีก็ตัวเล็กนะคะ อาจารย์ปานเทพท่านก็บอกว่าให้นับตามน้ำหนักนะคะ ให้นับขนาดตามน้ำหนักนะคะอย่างเช่นเด็ก ที่มีน้ำหนัก50กิโลกรัมนะคะ ให้ทานขนาด400มิลลิกรัมนะคะก็เหลือครึ่งหนึ่งก็คือ2แคปซูลนะคะต่อมื้อนะคะ ให้ทาน4มื้อนะคะ4เวลานะคะคุณผู้ชม4เวลานะคะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ แล้วถ้า ในวันครึ่งหรือวันที่2เนี่ยนะคะ อาการไข้ยังไม่ลดก็ปรับเพิ่มเหมือนกับของผู้ใหญ่นะคะเพิ่มเป็น2เท่าก็เป็น4แคปซูลนะคะ ถ้าวันที่4ยังไม่ดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม ก็อันนี้ก็ต้อง เข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวนะคะแสดงว่าฟ้าทะลายโจรเอาไม่อยู่แล้วเชื้อลงปอดไปเรียบร้อยแล้วนะคะจำไว้ว่านะคะ เราจะต้องรีบรักษา อาการตั้งแต่เนิ่นๆนะคะอย่าปล่อยให้รอช้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเราปล่อยให้รอช้าเกิน4วันไปนะคะ เชื้ออาจลงปอดแล้วถึงตอนนั้นการรักษาก็จะเกิดความยุ่งยากตัวเราเองก็จะป่วยหนักนะคะ ถ้าเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะรักษาก่อน ที่จะมีอาการหนักก่อนที่เชื้อจะลงปอดนะคะ อันนี้สามารถช่วยได้ฟ้าทะลายโจรสามารถช่วยได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ มีพี่น้องจำนวนมากเลยนะคะ ในระหว่างที่รอเตียงนะคะเขารักษาตัวเองด้วยสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านของเราเยอะแยะนะคะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะคะ และแม้กระทั่งฟ้าทะลายโจรนะคะ เขารักษาตัวเองจนหายขาดนะคะ แต่เตียงยังไม่มาแต่เขาหายก่อนแล้ว อยากให้คลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมให้มากที่สุด กรุณาแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ